แน่ๆคือพี่โก้เนี่ยเดินทางเยอะ แล้วก็จะเห็นไมโครโฟนเยอะมากในโลก และไมโครโฟนที่เห็นเยอะมากในโลกบนเวทีระดับ professional นั่นคือ อี วี นะครับ พิจารณาง่ายมากนะครับ ถ้าถามนักดนตรีทุกคนที่ที่มีความละเอียดเรื่องเสียงเนี่ยมั่นใจเลยว่าทุกคนจะเลือกเสียงที่เป็นเสียงที่เป็นชั้นน่ะเสียงที่เป็นตัวเองอ่ะ เสียงแซกโซโฟนของพี่โก้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเสียงที่คนฟังจะได้รับออกไปจากหน้า พี เอ หรือว่าในในบรรยากาศ ทุก venue เนี่ยมันจะต้องเป็นเสียงของตัวเองจริงๆ เสียงที่ชัดเจนเหมือนออกจากหน้าลำโพงอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ ประสบการณ์ เก้าสิบ ปีของ Electro-Voice นะครับ ผ่าน legend จากทุกยุคทุกสมัยมาลองคิดดูสิว่า เก้าสิบ ปีที่ผ่านมา ดนตรีจากยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่เรา legend ของโลก ไว้วางใจ Electro-Voice เชื่อเขาตามเขาไปได้เลยนะครับ เขาถึงบอกว่า your sound start from here นะครับ your great sound start from here มั่นใจ Electro-Voice ครับ